สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับมามีหลายข่าวนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมหาก่อนข่าวอะไรอ่ะที่วันนี้เขาฮือฮากันมากเลย
ข่าวใหญ่ที่สุดใช่ไหม
เรื่องอะไร
ใช่
ที่มีตัวอะไรอยู่บนฝ้าเพดาน
ใช่ใช่
ที่สภา
ใช่อยู่ในช่องแอร์ทำไมผมไม่มีเลย
นี่เอาผมก็ได้
มีวันนี้
เอาผมก็ได้
เฮ้ย
ผมพร้อมเลย
เหรอถ้าเดี๋ยวนะ
ที่ห้องโถงรัฐสภาวันนี้
ผม ใช่
ฮือฮาเลยฮะผมให้หาเจอ
เหรอ ไม่ผมต้องมีของผมสิ
ครับ
เอ๊ะข่าวนี้ผมไม่มีได้ไงเดี๋ยวผมหาก่อนเพราะว่าข่าวมันเยอะมากเลยแล้ว
ใช่
ผมเห็นข่าวนี้รายงานมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลย คือฮากันมากนะถึงขนาด
ไอต่อเนื่องคือความเห็น
ใช่ถึงขนาดช่วงหนึ่งเนี่ยนักข่าวแบบนักข่าวที่สภาเนี่ยแบบทิ้งข่าวทุกข่าวเลย
ครับ
มาทำข่าวนี้นะฮะ
อืม
นี่ฮะ พี่เขาก็คงจะ อากาศร้อนหรือยังไงไม่ทราบหลบร้อนจากข้างใน
อืม
จากข้างนอก
จากข้างนอก
มาอยู่ข้างในนะฮะ
เออ
ปั่นป่วนกันหมดเลยนะครับอะไรมันจะขนาดนั้นคือถ้าไม่เห็นสักสิ้นเรื่องนะฮะ ไม่เห็นก็ต่างคนต่างทำงานไป
มันตัวใหญ่สิ
เฮ้ย
นี่ <laughs> นี่ห้องผู้สื่อข่าว เนี่ยฮะ
ตัวมันประมาณสัก2 เมตรนะฮะ
โอ้โห
อืม
นี่ฮะ แล้วมันคือถ้ามันเดินอยู่บนพื้นเนี่ยมันยังรู้ไง
ใช่
อืม
รู้ความเคลื่อนไหวแต่พอมันอยู่บนฝ้าเพดานแล้วก็โอ้โห
ใช่ฮะ
มันจะไปไหนมาไหนทีเนี่ยมันมองลำบากนะว่ามันเดินไปไหนบ้าง
ครับ
นี่ทางเจ้าหน้าที่ของอาคารรัฐสภานะฮะ ไม่พอต้อง ไปพาเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์ดุสิตนี่นะฮะมาช่วยกันจับเจ้าตัวนี้นะฮะตัวเงินตัวทอง
อืม
ซึ่งมีขนาดประมาณสัก2 เมตรได้นะฮะ
ครับ
นี่
คือจะจับยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยเขาพยายามจะเปิดช่องให้มันลงมา
อ๋อ
แต่พอมันโผล่หัวมาก็โอ้โหให้คนเยอะมันก็เลยไม่ลงมา
อืม
เห็นไหมฮะ ก็อยู่ข้างบนอย่างนั้นน่ะ
เราดูแฟลชถ่ายตลอดเวลาเลยมันก็ไม่ลงมาใช่ไหม
ไม่ลงมา
เนี่ยแสงแฟลชนะฮะ อย่างว่าก็ นักข่าวก็อยากจะได้ภาพแบบชัดๆเพราะว่านี่เป็นพอเปิดตะแกรงนี่ฮะโอ้โหดูนะฮะดูนะฮะดู
ครับ
นี่ดึงเลยนะฮะดึงแล้ว
แสงแฟลชนะฮะ ดูแสงแฟลชถ่ายอย่างเลยนะฮะ
แรงมันเยอะนะ เกือบแล้ว
อ้าวไม่ลง
เกือบจะหลุดลงมาแล้ว ตะกายขึ้นไปอีก
ลงไหมลงไหม
นี่คนกระชากลงมานะ
โอ้โหไม่ลงฮะ
ไม่ลง แข็งแรงนะฮะ
ฝ้าพังหมดแล้ว
ไม่ลง โอ้ย
แล้วก็หายไปเลย
ตกลงไม่
จับไม่ได้จับไม่ได้เลย
หายไปเลยใช่ไหมฮะ
จับไม่ได้
คือมันเข้ามาอยู่ในนั้นได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
มันเข้ามาอยู่ในนั้นได้ยังไง วันนี้เนี่ยผมก็พยายามตามข่าวอยู่2ข่าวนะฮะ
นี่
ว่าก็คือข่าวว่า ไฟดับทางภาคใต้14จังหวัดเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่
ครับ
กับ มันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง มันเข้าไปอยู่ข้างในได้ยังไงใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วมันก็ออกไปแล้วนะ มันก็ออกทางที่มันเข้ามานั่นแหละ
เหรอ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันออกแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เพราะมันหาไม่เจอแล้วไง
ก็นั่นน่ะสิ มันก็ออกมันมีช่องลับของมันมันก็ไปของมัน
เออ
ฉะนั้นก็ ต่างคนต่างอยู่เถอะทีหลังก็ช่างมันเดี๋ยวมันมามันก็ไป นี่ไปลื้อนะฮะ
อืม แล้วมันมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้บางคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา
ใช่โอ้โห
บางคนก็ บอกผมคิดว่ามันคงจะหลบร้อน
อืมอืม
มาอยู่ในข้างใน
ใช
อืม่
แต่บางคนก็บอกมันมาหาเพื่อนบ้าง
หาพ่อมันบ้าง
เฮ้ย
เนี่ยคนเขาบอกนะ
จริงๆบางคนบอกว่า
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เนี่ย เป็นบ้านมันมาก่อน
เหรอ
บางคนบอกนี่รังมัน
อ๋อ
กดสุด แล้วแต่จะพูดกันไปผมก็อ่านใน Facebook แต่ละความเห็นนี่โอ้โหแต่ที่เยอะที่สุดก็คือ มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อนมันแล้ว
ที่นี่เพื่อนมันเยอะ
เออก็ใช่เพราะมันติดจากเขาดินไง
ใช่ไง
ใช่ไหมแล้วมันก็หลุดมาเยอะใช่ไหม ก็เป็นไปได้
อืม
นี่แหละฮะ
แต่ว่ามี ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะมันเป็นตะกวด
มันเป็น
มันเป็นตะกรวด
ครับคือใกล้เคียงกัน ตัวเงินตัวทองสีมันอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นตะกรวดเนี่ยสีมันน้ำตาลทั้งตัว
แต่ผมรู้ว่ามันแข็งแรงมากนะ
ครับ
เดี๋ยวมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ดึงหางมันเนี่ยตัวมันหลุดมาครึ่งตัวแล้วนะ
อืม
แล้วมันมีเพียงแค่สองขาที่ตะกายฝ้าอยู่นะ มันยังพยุงตัวขึ้นไปได้
กรงเล็บมันนะผมนะกรงเล็บมันเกาะอยู่นะฮะ
เออ เออ
นี่ฮะ
แสดงว่ากรงเล็บมัน เหนียวมันนะเหนียวแน่นมากนะฮะเขี้ยวพอๆเพื่อนมัน
ใช่ เราก็เลยจะ
นี่จะติดแท็กเรื่องนี้เหรอ
<laughs>
นี่เห็นไหมเห็นไหม คนดึงเนี่ย
ดึงแล้วไปปล่อยทำไมตอนนั้นน่ะไปปล่อยสิไปปล่อยมันก็ตั้งหลักได้
สงสัยกลัวแบบมันจะแว้งมาตะปบหน้า
พังหมดพังหมด
กายขึ้นไปเลย
พังหมด ต่างคนต่างอยู่ซะก็สิ้นเรื่องไปเอามาลงมาทำไม เดี๋ยวมันก็ไป นี่ ก็เลยติดแท็กว่าตัวเฮีย วันนี้ก็ติดแท็กเรื่องอะไรนะคุณธีระ
ตัวเฮีย
ติดเรื่องนี้ก็ได้นะผมว่านะเอาเรื่องนี้แหละ เอาเรื่องนี้แหละ
ให้พูดเล่น
อ้าวไม่เอาเหรอ
เอาเรื่องนี้จะติดแท็กว่าอะไรอ่ะ
ตัวเฮีย
อย่าเลยเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวผมเกรงว่าจะยกแบบโอ้โหประมาณแบบหมื่นคอมเมนต์จากใน Facebook มาอยู่ที่หน้าจอเราเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวฝ่ายเซ็นเซอร์ของเราจะแบบทำงานหนัก